สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำผัดเผ็ดเห็ดมันปูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดน้ำหมาก แต่ถ้าบางคนเขาจะเรียกเห็ดแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมันปู อันนี้ดอกก็จะมีกลิ่นหอมมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปทำเมนูนี้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ง่ายๆ นำพริกกับกระเทียมมาโขลกรวมกันนะคะ เอ่อ จะเป็นพริกสดหรือว่าพริกแห้งก็ได้นะคะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอผัดพริกได้นะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะคะ ผัดให้เหลืองนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ
ต้นแยงไปหาหมอเลย
ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ รสดีนะคะ ผงชูรสค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดเผ็ดเห็ด กลิ่นหอมมากเลยค่ะ